With disabilities. Facing such new weapons, especially missiles being targeted at more civilian infrastructure, means that Ukraine needs more aerial defenses.
แม่หนิง Oravee มาแล้วจ้า
The Government of Canada website went into more detail about the delivery. It says the new NASAMS units will strengthen Ukraine's
สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันจ้า
Use of the more than 300 air defense missiles Canada has delivered to Ukraine since Putin started
มาเด้อ มาเด้อ
Blair was also
มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน แซ่บๆ นัวๆ ด้วยกันนะจ๊ะ
Ukraine is steadfast, and we
มาเด้อ มาเด้อ
build on our contributions to Ukraine.
มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันจ้า
We thank the United States, as well as our partners in Norway,
นี่ นี่ กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย เมื่อยจ้า เมื่อย ก็เลยอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ ทำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ กินนะจ๊ะ เหงียนขึ้นหน่อยจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ มาแล้วจ้า พี่หนิง Oravee จ้า มีผักสดด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า ตามอัตภาพนะจ๊ะ ผักสดตามที่มีนะจ๊ะ อาจจะเหี่ยวๆ เหมือนคนกินหน่อยนะจ๊ะ <laughs> มีแคบหมูด้วยจ้า มีแคบหมูด้วยนะจ๊ะ คิดถึงแคบหมูน้องบ่าวแอดมากเลยนะจ๊ะ พี่หนิงกินก๋วยเตี๋ยวจ้าทุกคน มาเด้อจ้าเด้อ ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ จ้า อุ้ย เหมือนน้ำจะน้อยนะ สงสัยต้องไปเอาน้ำมาเติมอีก อุ้ย เส้นคือหลายแท้เนาะ บานที่นี่ กินหมดบ่เนาะยายหนิง ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ น้ำขลุกขลิก ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะจ๊ะ ทำน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกนะจ๊ะ แต่ก็มีน้ำซุปเหลืออยู่นะ เดี๋ยวถ้ายังไงค่อยเอามาเติมใหม่นะจ๊ะ เฮ็ดไว้พี่น้อง กว่าสิได้กินก็ยังซี่ละจ้ะ กว่าจะตั้งเวที กว่าจะมากิน ลีลาเยอะนะ ลีลาเยอะหน่อยนะจ๊ะ มันก็จะ อุ้ย เป็นอย่างคือเส้นหมี่คือเป็นสีเปื่อยๆ เนาะบัดนี้ สงสัยเอาไว้นานเกินไปนะจ๊ะ มัวแต่เม้ามอยหอยสังโทรศัพท์นะจ๊ะ เวลาทำกับข้าวแล้วมีโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยนะเพื่อนๆ โอ้ย มันจะต้อง กับข้าวต้องไม่ค่อยได้อร่อยหรอกจ้ะ มันจะลืมคาวนะจ๊ะ <laughs> เส้นหมี่จ้ะ โอ้ย เส้นหมี่ก็จะเป็นเส้นอะไร แล้วทำไมมันขาดแบบนี้จ้ะ แช่นานไปหน่อยหรือเปล่านะจ๊ะ มาเด้อ มาเด้อ นี่ถั่วงอก กินถั่วงอกสดๆ นะจ๊ะ มาจ้ะ
Over 1,000 bills filed.
มันต้องมาจากข้างนอก
Five sessions.
ก็ต้องลวกถั่วงอกมาก่อน
How many of those are going to get passed? I mean, most of them, I would say 90% of those bills are really bad bills.
มาเร็ว มาเร็ว
The ones that are good aren't going to see the light of
น้องบอกแอดบอกว่า
This is
จะกินอาหารต้องทำอาหารให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะจ๊ะ ถ้างั้นเพื่อนๆจะไม่อร่อยนะจ๊ะ
I learned of this, I considered what does this look like for my team in Washington and for Conservative Ladies of Washington?
มาจ้ะมา
Because we are
นี่แหละ ลูกชิ้นลูกโตๆเลยจ้ะ
Policy center. We're not one of these big political organizations that is super well
ขอบคุณนะคะ
Hundreds of thousands
33 ล้านดวงตานะจ๊ะ ภายใน 3 นาทีนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ